ทำที่มาพิลโลเท่าไรจะต้องซื้อ สกายอินพิษณนุโลกท้องฟ้าที่นี่สวยมากอากาศดีมากเรากำลังไปเซนทันพริษณุโลกนะคะทุกคน ถึงเส้นท่านพิษโนุโลกแล้วค่ะมาคนเดียวปเปล่าเปลี่ยวหัวใจแต่เราจะมาอัปเดตแฟชั่นกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยมันจะเหมือนในกรุงเทพไหมได้ติว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอกเราแค่มันเป็นสาขาต่างจังหวัดเฉยๆเดี๋ยวไม่ค่อยได้ชอปแฟชั่นในห้างมานานแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่ามีแฟชั่นแบรนด์ไหนที่ปังบ้างและน่าสนบ้างร้านแรกที่เราจะเข้านะคะ just f l l ค่ะ เยอแบบนี้มากเลยถีน่ารักแบบนี้ใส่สบายมากนี่เท่าไหร่390บาทยังไม่มีตัวไหนถูกใจเลยอิยา คือปกติเราชอบเสื้อยือดกางเกยงยีนของยูนิโคลมากเลยนะแต่ว่าไม่โดนอ,อันนี้ก็น่ารัก คลิสซี่คลิสซี่ไอตักกลิสลี่เอาช็อกโกรแลตมิลคทีหวานน้อยอะค่ะเอาหวานห้าสิบค่ะสั่งเลยค่ะ สรุปก็คือถึงไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคนจริงๆอะ่ะติีว่าอยากดูซาร่ากับโพเมโลนะคะแต่ว่าช็อปที่พิซานุโลกอะมันไม่มีนะคะก็เลยตัดใจเดินแวะแๆแล้วก็ออกมาเลยตอนนี้กําลังกลับนะคะกําลังคิดว่าจะไปคาเฟ่แถวๆบ้านหรือว่าจะกลับบ้านเลยนะคะฝนกําลังตกแล้วนะ <People S 2> ถึงแล้วค่ะไก่ขันค่ะร้าสวยมากแล้วน่ารักมากเลย ตอนนี้เราอยู่เขาข้อนะคะตอนนี้ติวะทานข้าวที่ร้านชื่อร้านว่าตักหม้อลงเตรียมแล้วก็คาเฟ่เป็นแบบร้านอาหารแนวจีนจีนคือแดดมันร้อนจริงแต่ว่า อากาศข้างบนนี้มันเย็นแล้วก็มีลมตลอดเลยอากาศดีมาก น,นี้เราอยู่ทุ่งดอกไม้ที่เขาคอนนะคะนี่ด้านล่างเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปด้านล่างกันนะคะอากาศดีมากเลย thank mm -hmm. you อร่อยมากทุกคนเป็นร้านประจำที่มาพิโรอะไรจะต้องซื้อนะคะร้านนี้ได้ค่จอนดมีฝั่งนี้ด้วยนั่นเอาสี่รอยะคะ่ะไม่ไไม่ได้สแกนค่ะขอบคุณค่ะ